เราอยากจะได้ความสุขเราก็สร้างสมอบรม เราอยากจะได้ความทุกข์แต่ความทุกข์ไม่มีใครปรารถนา แต่คนเราปรารถนาความสุข แต่ไม่ได้สร้างเหตุแห่งความสุข แล้วเราจะพบความสุขได้อย่างไรนี่เราก็ต้องคำนึงนึกถึงสิ่งนี้อยู่เสมอ ว่าคนเราจะประสบพบกับความสุขนี้ก็เพราะว่าผลกรรมเก่านะจะได้ประสบพบกับความสุขเพราะผลกรรมเก่าที่เราได้กระทำไว้ ในชาติปางก่อนด้วย ปัจจุบันเราก็ขนขวายไม่เกียจค้านด้วยนะเขาเรียกว่าเหตุให้เข้าถึงความสุข ถ้าอดีตไม่ขยันปัจจุบันไม่ขนขวายอนาคตเราก็ไม่ต้องไปทำนาย นะ ถ้าไม่อดีตไม่ขนขวายไม่ขยันปัจจุบันไม่ขนขวายอนาคต มันแน่นอนอยู่แล้วไม่ต้อง